สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ และพี่น้องสารธรรมแสงสันติภาพของหลวง และพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับกับคู่มือเฝ้าเดี่ยว ในเช้าวันนี้นะครับ วันที่ห้า เดือน มกราคมคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้ วันนี้นะครับผมครูศาสนาปิยดนัย ปาละมะ จะมานำพี่น้องในการที่เราจะศึกษาและเรียนรู้ จากพระธรรมโยชูวานะครับ บทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม ในเช้าวันนี้นะครับผมให้หัวข้อว่าบทสรุป จากการเชื่อฟัง ให้เรามาอ่านพระคำของพระเจ้าด้วยกันครับ โยชูวายึดแผ่นดินนั้นทั้งหมด คือแดนเทือกเขาเนเกบทั้งหมด แผ่นดินโกเชนทั้งหมด ที่ลุ่มที่ราบ และแดนเทือกเขาของอิสราเอลกับที่ลุ่มของมัน ตั้งแต่ ภูเขาฮาลัก ที่สูงขึ้นจากเสอีไกลไปจนถึงบาอังกาดในหุบเขาเลบานอน เชิงภูเขาเฮอร์โมน ท่านได้จับบรรดากษัตริย์ทั้งหมด ของเมืองเหล่านั้นมาประหารชีวิตเสีย โยชูวาทำศึกสงครามกับกษัตริย์เหล่านี้อยู่เป็นเวลานาน ไม่มีสักเมืองหนึ่งที่ทำสัญญาสันติภาพกับอิสราเอล นอกจากคนฮีไวต์ซึ่งเป็นชาวกิเบโอน พวกเขาต้องทำสงครามตีมาทั้งนั้น เพราะพระยาเวห์เองทรงให้พวกเขามีใจแข็งกระด้าง เข้าต่อสู้ทำสงครามกับอิสราเอล เพื่อจะทรงทำลายล้างพวกเขาเสียโดยไม่ได้รับพระกรุณา เพื่อจะทรงทำลายพวกเขาเสีย ดังที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสไว้ คราวนั้นโยชูวาได้ทำลายคนอานาถจากแดนเทือกเขาจากเฮโบรน จากเดอี จากอานาถและจากทั่วแดนเทือกเขายูดาห์และจากทั่วแดนเทือกเขาอิสราเอล โยชูวาได้ทำลายคนเหล่านี้เสียพร้อมทั้งเมืองของพวกเขาด้วย ไม่มีคนอานาถเหลืออยู่ในแผ่นดินของประชาชนอิสราเอล เว้นแต่ในกาซา กัส และอัดโดดที่ยังมีเหลืออยู่บ้าง ดังนั้นแหละ โยชูวาได้ยึดแผ่นดินทั้งหมดตามที่พระยาเวห์ได้ตรัสไว้กับโมเสสทุกประการ และโยชูวามอบให้เป็นมรดกแก่อิสราเอลตามส่วนแบ่งของเผ่า แผ่นดินนั้นก็สงบจากสงคราม จากพระธรรมที่เราได้อ่านไป นะครับแท้ที่จริงในโยชูวาบทที่ สิบเอ็ด ทั้งบทเมื่อเรามองดูเป็นภาพของสงคราม ที่พระเจ้าทรงนำชนชาติอิสราเอล ในการสู้รบโดยเฉพาะในบทที่ สิบเอ็ด นี้ได้พูดถึงการที่ ชนชาติอิสราเอลนะ ได้ช่วย เมืองกิเบโอนปราบกษัตริย์อาโมไรต์ทั้งห้า ที่บุกมาโจมตี จนศัตรูเหล่านั้นถูกทำลายอย่างราบคาบ และไม่เพียงเท่านั้นนะนำมาซึ่งการยึดดินแดน ทางตอนใต้ และ ยึดดินแดนทางตอนเหนือ และในพระธรรมในวันนี้ที่เราเรียนก็เปรียบเสมือน บทสรุปหรือภาพสรุปของสงครามนั่นก็คือท้ายที่สุดแล้ว โยชูวาเองได้ยึดแผ่นดินทั้งหมด และกำลังจะถึงการที่จะแบ่ง ส่วนต่างๆแก่ เผ่าของชนชาติอิสราเอล แน่นอนนะครับ ในหัวข้อที่ผมให้ที่บอกว่าบทสรุปจากการเชื่อฟัง แท้ที่จริงในศึกสงครามนี้เมื่อเรามองเห็น เราเห็นว่าพระเจ้าทรงนำในการที่ โยชูวาและชนชาติอิสราเอลได้ทำศึกสงคราม พระเจ้าทรงให้เขาเชื่อฟังและทำตาม กลยุทธ์ ที่นำมาซึ่งชัยชนะ กลยุทธ์ที่นำมาซึ่งความสำเร็จ ก็คือการเชื่อฟัง ในเช้าวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนบทเรียนสองบทเรียน ด้วยกัน บทเรียนที่หนึ่ง การเชื่อฟังนำมาซึ่งชัยชนะ คงเป็นภาพสรุปที่เราได้เห็น ว่าแท้ที่จริงแล้วชัยชนะในครั้งนี้ ที่โยชูวาและชนชาติอิสราเอลได้รับนั้น ก็มาจากการที่เขาเชื่อฟังพระเจ้า ถ้าเรามองก่อนหน้านี้โดยเฉพาะในบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ หก เราได้เห็นสิ่งที่พระเจ้าได้บอกแก่โยชูวาว่า อย่ากลัวพวกเขาเลยเพราะว่าพรุ่งนี้ ในเวลาเดียวกันนี้เราจะมอบพวกเขาทั้งหมดไว้ต่อ อิสราเอลให้ถูกปราบ แน่นอนนะครับเรารู้ว่าตอนนี้เป็นกองทัพทางเหนือ ที่นำมาโดยกษัตริย์ยาบิน และโยบับ กษัตริย์แห่งมาโดน รวมกองกำลังต่างๆพร้อมกับ ม้าศึกแล้วก็รถรบ ซึ่ง พระเจ้า รู้ว่าโยชูวาเอง กำลังจะเจอศึกที่ ยิ่งใหญ่ เป็นการรวมกันและในพระคัมภีร์บอกว่ายังไงครับในข้อที่สี่บอกว่ามีจำนวนดั่งทราย ที่ชายทะเล ดังนั้นเป็นจำนวนที่มาก พระคัมภีร์ไม่ได้พูดว่าโยชูวาเองกลัวหรือไม่แต่พระเจ้าได้บอกแก่โยชูวาว่าอย่ากลัว และแน่นอนสิ่งนี้เองพระเจ้าก็บอกกลยุทธ์และสิ่งที่เขาต้องทำ ก็คือให้ตัด เอ็นน่องม้า ของเขาและรถรบเหล่านั้นก็ให้เผาเสีย เป็นสิ่งที่น่าคิดว่าทั้งม้าและรถรบ แท้ที่จริงเป็นสิ่งที่น่าจะนำมาใช้ได้ เป็นอาวุธอุปกรณ์ที่สำคัญ แต่ถึงกระนั้นพระเจ้าต้องการให้โยชูวาเชื่อฟัง คือทำลายสิ่งเหล่านั้นและหันในการที่จะพึ่งพาพระเจ้า วางใจในพระเจ้ามากกว่าที่จะพึ่งในสัตตาวุธหรือรถรบหรือม้าเหล่านั้น สิ่งที่โยชูวาทำก็คือเขาทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอก และแน่นอนโดยการเชื่อฟังนำมาซึ่งชัยชนะ บทเรียน อย่างที่สอง ก็คือ การเชื่อฟังนำมาซึ่งความสำเร็จ แน่นอนนะครับเราย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้ การที่ชนชาติอิสราเอลที่พระเจ้าทรงประทานแผ่นดินแห่งพันธสัญญาแก่เขา ซึ่งแผ่นดินนั้นอยู่ตรงหน้าเขาแต่โดยการที่ผู้สอดแนมสิบคนไม่เชื่อฟังและบอกว่า คนอานาถซึ่งเป็นคนยักษ์ ที่เขาได้เจอนั้นเป็นไงครับ เขาไม่มีทางที่จะสู้ได้ และ คนเหล่านั้นจะทำลายชนชาติอิสราเอล แต่ท้ายที่สุด การเชื่อฟัง นำมาซึ่งความสำเร็จ จากสิ่งที่เขากลัว จากสิ่งที่เป็นอุปสรรค ท้ายที่สุดแล้วเมื่อเรามามองในพระคัมภีร์ตอนนี้ในข้อที่ ยี่สิบสอง ได้บอกว่าอย่างไรครับ ไม่มีคนอานาถเหลืออยู่ในแผ่นดินของประชาชนอิสราเอลเว้นแต่ในกาซา กัสและอัดโดดที่ยังมีเหลืออยู่บ้าง จากสิ่งที่เป็นเหมือนความกลัวที่เกิดขึ้น กับรุ่นก่อนหน้านี้ และท้ายที่สุดคนเหล่านั้นเองก็ได้ล้มตาย และไม่สามารถเหยียบหรือก้าวเข้าถึงแผ่นดินแห่งพันธสัญญา แต่ท้ายที่สุด โดยการที่โยชูวาได้วางใจในพระเจ้า และเขาเองได้รับช่วงต่อ ทำให้ทุกสิ่งนั้นสำเร็จ เขาเองสามารถทำลายและจัดการคนอานาถซึ่งเป็นคนยักษ์เปรียบเสมือนความกลัวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ของชนชาติอิสราเอล และท้ายที่สุดแล้วไม่มีคนอานาถเหลืออยู่เลยเว้นแต่เฉพาะในกาซากัตและอัสโดดเท่านั้น ไม่เพียงเท่านั้นบทสรุปที่สำคัญก็คือในข้อ ยี่สิบสาม โยชูวาได้ยึดแผ่นดินทั้งหมดตามที่พระเจ้าได้ตรัสไว้กับโมเสสทุกประการ และโยชูวามอบให้เป็นมรดก แก่อิสราเอลตามส่วนของเผ่าแผ่นดินก็สงบจากสงคราม บทสรุปในการทำสงคราม การที่ก้าวเข้าสู่ แผ่นดินแห่งพันธสัญญา ก็คือการที่ ชนชาติอิสราเอลต้องเชื่อฟังพระเจ้า โดยการเชื่อฟังและการทำตามพระเจ้านั้นเราได้เห็นการช่วยเหลืออย่างอัศจรรย์ เราได้เห็นการที่พระเจ้าได้บอกแก่โยชูวา ให้วางใจในพระเจ้าและทำตามและท้ายที่สุด สิ่งที่พระเจ้าได้สัญญาไว้ ผ่านการเชื่อฟัง ก็สำเร็จเสร็จสิ้น คือการที่เขาได้ยึดแผ่นดินทั้งหมดคือแผ่นดิน แห่งพันธสัญญา และท้ายที่สุด ชนชาติอิสราเอลก็ได้รับสิ่งนี้เป็นมรดก สิ่งที่สำคัญนะครับซึ่ง เป็น สิ่งที่ผมอยากให้เราทั้งหลายตอบสนองในเช้าวันนี้ก็คือ บางครั้งในชีวิตของเรา นะครับเราเอง อาจจะพึ่งกำลังความคิดของเรา จนลืมในการที่ จะวางใจในพระเจ้า แต่ในเช้าวันนี้นะครับผ่านพระธรรมตอนนี้ การเชื่อฟังการวางใจ นั้นจะนำมาซึ่ง ชัยชนะ และนำมาซึ่งความสำเร็จ ดังนั้นในการที่เราก้าวเข้ามาสู่ปีใหม่ ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง และวันนี้เป็นวันที่ห้า หากแม้มีสิ่งใดนะครับที่เรายังไม่ได้วางใจไม่ได้เชื่อฟัง ให้เราเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าให้เราเรียนรู้ในการที่จะเชื่อฟัง การเชื่อฟังนะครับ และทำตาม บทสรุป จากชีวิตที่เชื่อฟัง จะนำมาซึ่งความสำเร็จ และชัยชนะอย่างแน่นอนก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้นะครับอาจจะเป็นการเริ่มทำงานวันแรกของหลายๆคนและขอพระเจ้าเสริมกำลังเราทั้งหลายทุกคน ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณสำหรับพระวจนะคำที่เราได้เห็นชนชาติอิสราเอลที่เขาเดินกับพระเจ้า บ่อยครั้งเขาปฏิเสธ บ่อยครั้งเขาดื้อรั้นแต่ท้ายที่สุดเมื่อถึงเวลาเมื่อเขายอมจำนนและเขาเชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าได้ประทานชัยชนะ พระเจ้าได้ประทานความสำเร็จและสิ่งที่พระเจ้าทรง ประทานและ พระสัญญานั้นสำเร็จ และเกิดขึ้นต่อหน้าเขา พระองค์เจ้าข้าเราเชื่อว่าหลายครั้งในชีวิตของเราบางอย่างเราอาจจะไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า แต่ขอพระเจ้าเสริมกำลังและช่วยเราในปีใหม่ปีนี้ในการที่เราจะเดินกับพระเจ้าด้วยการเชื่อฟังและทำตาม เพื่อที่บทสรุปในการเชื่อฟังนั้น จะนำชีวิตของเราให้ประสบความสำเร็จเกิดผล และเป็นที่ที่พระเจ้าจะพอพระทัย โดยการเชื่อฟังเราจะเห็นชัยชนะเหนืออุปสรรคปัญหา โดยการเชื่อฟังพระเจ้าจะประทานความสำเร็จแก่เราทั้งหลายทุกคน เราจึงอธิษฐานร่วมกันและขอบคุณพระองค์ ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน ในเช้าวันนี้ครับ พระเจ้าอวยพรครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ